สวัสดีครับ ทุกคนนะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ระวันนี้ได้ตำป่ามานะครับตำป่ามานะครับ
Okay.
ทุกคนเนาะจะมากินนะครับ มากินด้วยกันนะครับ ทุกคน สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่จังหวัดไหนกันบ้างก็คอมเมนต์ทักทายกันได้นะครับ คอมเมนต์คอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ก็มาแซ่บมานัวด้วยกันนะครับ ทุกคนเนาะมาแซ่บมานัวด้วยกันนะครับ ฝากติดตามเพจ Mosjirawat แฟนเพจนะครับ ก็ฝากติดตามฝากกดใจกดแชร์ทาง YouTube ด้วยนะครับ YouTube Mosjirawat Channel นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ช่อง YouTube นะครับ ทุกคนเนาะมามากินด้วยกันนะครับ มากินด้วยกันครับ กับข้าวเหนียว ประมาณนี้ครับข้าวเหนียวหนึ่งห่อนะครับอันนี้ส้มตำป่านะครับ ทุกคนไม่ทำกินเองนะครับ อันนี้คือซื้อนะครับ ซื้อตำป่านะทุกคนมามาซื้อกันมากินกัน ครับตำป่าครับนี่ครับ สวยครับมาสวยครับมาสวยนะครับ ทุกคนนะ อืม ข้าวเหนียวนะครับทุกคนข้าวเหนียวห่อหนึ่งนะครับ ตำป่าหอย มีหอยมีผัก มีผักบุ้งมีปูนะครับตำป่านี่คือตำป่านะ ทุกคน อืม อืม สุดยอด อืม มาคุณ ข้าวนะครับเนี่ย อ่ะคำใหญ่ๆครับคำใหญ่คำใหญ่ๆโตๆนะครับ ตาเหลือกๆนะครับอ่ะขออนุญาตใช้มือคุยแล้วกันครับ โอ้ยคุยได้น้อยจังนะครับทุกคน อ้าวอืม อืม กระหล่ำครับกระหล่ำ อันนี้ปูดองครับปูดองนะครับ ปูดองอันนี้ก็หอยหอยนาครับ มาทุกคนเชิญครับเชิญครับอืม โอ้ยข้าวจ่าน้ำน้ำเกล็ดน้ำผักกระเด็นตรงนี้ อะไรครับ คำใหญ่ๆโตๆครับทุกคน นี่ครับใหญ่ๆโตเนาะ อืม ฝากกดไลค์กดติดตามได้นะครับทุกคนเนาะ แฟนเพจด้วยนะครับแล้วก็ทาง YouTube ด้วยนะครับทุกคนเนาะ อ่ะ คำใหญ่ๆไปเลยครับอ่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับทุกคนนะขอบคุณที่เข้ามารับชมมากดไลค์กดติดตามทาง YouTube แล้วก็ ทางแฟนเพจนะครับ โอเคนะครับก็ เดี๋ยวจะปิดคลิปนะครับทุกคนเนาะ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเดี๋ยวจะปิดคลิปนะครับคุณผู้ชมที่ดูทุกคนนะครับ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวคลิปยาวครับทุกคนเนาะปิดคลิปนะครับคำสุดท้ายนะครับคำคำสุดท้ายแล้วนะครับผม กินอะไรดีกินหมดเลยนะครับอืม คำสุดท้ายนะทุกคนเนาะ ก่อนจะปิดคลิปนะครับอืม เอามาคุยเลยครับ ไม่รู้จะติดอะไรมาบ้างครับทุกคน ไม่ได้ไม่ได้อะไรเลยนะฮะ มือคุยครับมือคุยเลย โอ้ย
Oh no!
มัน แบบคุยไม่ได้ครับทุกคน โอ้ย อืมเข้าตาครับทุกคนกระเด็นอืม ครับ แค่นี้แหละโอเคครับ ไปแล้วอืม ขอบคุณครับไปแล้วครับ